بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ หลังจากที่ในบทเรียนที่แล้วนะครับเราได้เรียนรู้กันไปถึงหลักฐาน ที่ยืนยันถึงความเหมาะสมและสิทธิ ในการเป็นคอลีฟะห์ ของซอฮาบะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทั้งสี่ท่าน นั่นหมายถึงท่านอบูบักรท่านอุมัรท่านอุสมานท่านอาลีรอฎิยัลลอฮุอันฮุมแล้วเนี่ย ยังคงมีหลักฐานที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ยืนยันถึงความ ถึงสิทธิและความเหมาะสมในการเป็นคอลีฟะห์ของบรรดาซอฮาบะห์ของท่านรอซูลอีกนะครับซึ่งสาเหตุที่เราต้องเรียนรู้กันเพราะอะไรพี่น้องเพราะเหมือนที่ทราบกันดีว่าทั้งกลุ่มชีอะห์หรือกลุ่มรอฟิฎอห์เองก็กล่าวหาท่านอบูบักรท่านอุมัรท่านอุสมานทั้งสามท่านว่าทั้งสามท่านนี้ได้แย่งชิงตำแหน่งหรือสิทธิ์ในการเป็นคอลีฟะห์ไปจากท่านอาลีบินอบีตอลิบรอฎิยัลลอฮุอันฮุและไหนจะพวกคอวาริจที่กล่าวหาซอฮาบะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับทั้งท่านอุสมานและท่านอาลีบินอบีตอลิบเองก็ดีถึงขนาดที่พวกคอวาริจรวมตัวกันสังหารท่านอุสมานนะครับและเป็นที่มาของการทำให้เกิดฟิตนะห์ในยุคหลังจากนั้นนะครับด้วยเหตุนี้เองเราจึงต้องเรียนถึงหลักฐานเพื่อที่จะทำให้หัวใจของคนที่มีอีหม่านนั้นมีความสงบและมีความสบายใจถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในหน้าประวัติศาสตร์นะครับเชคฮะฟิซอัลฮะกะมีรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาท่านถามบอกว่า มัดดะลีลุอะลาคิลาฟะติศลาฟะติอิจมาลันเมื่อเรารู้แล้วว่าพวกชีอะห์กล่าวหาท่านอบูบักรท่านอุมัรและท่านอุสมานรอฎิยัลลอฮุอันฮุมซอฮาบะห์สามท่านว่าแย่งชิงตำแหน่งการเป็นคอลีฟะห์ไปจากท่านอาลีบินอบีตอลิบคราวนี้เรามาดูหลักฐานกันนะครับที่ได้มีการปรากฏถึงสิทธิและความเหมาะสมในการเป็นคอลีฟะห์ของซอฮาบะห์ทั้งสามท่าน ก่อนหน้าท่านอาลีบินอบีตอลิบรอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับเชคจึงถามบอกว่าอะไรคือหลักฐานโดยสรุปนะครับเกี่ยวกับการเป็นคอลีฟะห์ของซอฮาบะห์ทั้งสามท่านนั้นหมายถึงท่านอบูบักรท่านอุมัรท่านอุสมานที่เป็นคอลีฟะห์เป็นผู้ปกครองก่อนท่านอาลีบินอบีตอลิบรอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับเชคตอบบอกว่า อัลอดิลละตุอะลาซาลิกะกะซีเราะตุนมินฮามาตะกัดดัมเชคบอกหลักฐานในเรื่องนี้มีอยู่มากเหลือเกินนะครับมีอยู่มากเหลือเกินและหนึ่งในนั้นก็คือสิ่งที่เราได้เรียนรู้กันมาในบทเรียนก่อนหน้านี้หลักฐานที่เราได้เรียนรู้กันมาในบทเรียนก่อนหน้านี้ไหนจะรวมไปถึงหลักฐานที่ท่านรอซูลได้พูดถึงระยะเวลาของการปกครองในรูปแบบของคีลาฟะห์ซึ่งรวมไปถึงท่านอบูบักรท่านอุมัรท่านอุสมานด้วยและไหนจะหลักฐานที่ยืนยันถึงความประเสริฐของซอฮาบะห์สามท่านนี้ที่เราได้เรียนรู้กันมาในบทเรียนหลายๆบทเรียนก่อนหน้านี้นะครับ เชคพูดต่อบอกว่ามินฮาหะดีษอบีบักร รอฎิยัลลอฮุอันฮุอันนันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกาลซาตะยอมินมันรออามินกุมรุยานะครับและยังมีหะดีษอีกบทหนึ่งซึ่งเป็นหะดีษที่รายงานโดยท่านอบีบักรอรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้เล่าว่า มีอยู่วันหนึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวขึ้นว่า กล่าวหมายถึงกล่าวกับบรรดาซอฮาบะห์กล่าวถามบรรดาซอฮาบะห์บอกว่าเมื่อคืนมีใครฝันเห็นอะไรบ้าง ท่านรอซูลถามบรรดาซอฮาบะห์ของท่านบอกว่าเมื่อคืนมีใครฝันเห็นอะไรบ้างไหมในตอนหลับ ตรงนี้ทำให้เรารู้ถึงอะไรพี่น้องทำให้เรารู้ว่าในเรื่องของความฝันในอิสลามนั้น มีสิ่งที่ดีเพราะความฝันที่ดีนั้นคือส่วนหนึ่งของการแจ้งข่าว การเป็นนบี ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วยและการฝันดีนั้นยังเป็นส่วนหนึ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาจะแจ้งข่าวดีให้แก่ผู้ศรัทธาคนนั้นและยังเป็นการเตือนผู้ศรัทธาคนนั้นให้ระวังถึงเรื่องเลวร้ายหรืออันตรายที่จะเกิดขึ้น และท่านรอซูลได้กล่าวไว้ในหะดีษอีกหลายต่อหลายบทเดียวกันที่ยืนยันและบอกให้รู้ว่ายิ่งใกล้วันกิยามะห์ความฝันของผู้ศรัทธาจะเป็นจริงความฝันของผู้ศรัทธาจะเป็นจริงคนที่ในขณะที่เขาตื่นหากว่าเขาพูดจริงมากเพียงใด ความฝันที่เขาเห็นในตอนหลับก็จะเป็นจริงมากเพียงนั้นตามการที่คนคนนั้นพูดจริงกระทำความจริงนั่นเองโดยเหตุนี้เองท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงให้ความสำคัญกับความฝันอยู่เสมอ แต่พี่น้องต้องจำไว้ก่อนว่าความฝันไม่สามารถที่จะเพิ่มหรือลดหรือตัดทอนบทบัญญัติใดๆได้หรือเปลี่ยนแปลงบทบัญญัติใดๆของอัลลอฮ์และรอซูลเพราะศาสนาสมบูรณ์แล้วไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งใดได้แล้วแต่ความฝันในที่นี้ในหะดีษบทนี้เป็นความฝันที่เกิดขึ้นในขณะที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังมีชีวิตอยู่ฉะนั้นท่านรอซูลมักจะถามบรรดาซอฮาบะห์เป็นประจำว่ามีผู้ใดในหมู่พวกเจ้าฝันเห็นสิ่งใดบ้างในความฝันบรรดาซอฮาบะห์ก็จะเล่าเรื่องราวให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟังและท่านรอซูลก็จะอธิบายในสิ่งที่บรรดาซอฮาบะห์เห็นในขณะที่พวกท่านฝันฉะนั้นคำคำนี้คือคำว่าอธิบายอธิบายตามความรู้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานให้ไม่ใช่เป็นการทำนายแต่อย่างใดเพราะคำว่าทำนายนั้นหมายถึงสิ่งสิ่งนั้นอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้แต่การที่ท่านรอซูลสอนบรรดาซอฮาบะห์หรืออธิบายให้บรรดาซอฮาบะห์นั้นหมายความว่าสิ่งนั้นจะเป็นจริงตามที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้แจ้งเอาไว้ฉะนั้นเมื่อท่านรอซูลถามบรรดาซอฮาบะห์บอกว่ามันรออามินกุมรุยาเมื่อคืนมีใครฝันเห็นอะไรบ้างซอฮาบะห์ท่านหนึ่งกล่าวกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า อานะรออัยตุกะอันนะมีซานันนะซะละมินัสสมาท่านรอซูลฉันฝันเมื่อคืนฉันฝันในฝันเนี่ยเหมือนกับว่ามีตาชั่งเนี่ยลงมาจากฟากฟ้ามีตาชั่งหนึ่งลงมาจากฟากฟ้าฟะวูฟะวูซินตะอันตะวะอบูบักรินฟะรญะฮตะ อันตะบิอบีบักรินและในฝันนั้นฉันเห็นว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถูกนำมาวางไว้บนตาชั่งข้างหนึ่งพี่น้องนึกถึงตาชั่งสมัยก่อนที่มีสองข้างใช่ไหมเราวางของไว้ด้านหนึ่งแล้วตั้งของไว้อีกด้านหนึ่งดูว่าน้ำหนักของด้านใดที่มันหนักกว่ากันแต่ปัจจุบันนี้ตาชั่งนั้นมีอยู่เพียงแค่ หน้าเดียวแล้วใช่ไหมแต่สมัยก่อนยังมีสองข้างแต่ที่ชายคนนั้นฝันเห็นในยุคสมัยท่านรอซูลนั้นตาชั่งมีสองข้างท่านบอกว่าท่านรอซูลในความฝันเนี่ยท่านรอซูลถูกนำมาวางไว้บนตาชั่งข้างหนึ่งและท่านอบูบักรอัสซิดดีกก็ถูกนำมาวางไว้บนตาชั่งอีกข้างหนึ่งแต่ปรากฏว่าตาชั่งของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นมีน้ำหนักมากกว่าท่านอบูบักรฟะวุซินะอุมัรวะอบูบักรินฟะรญะฮะอบูบักรแล้วหลังจากนั้นท่านอบูบักรก็ถูกนำมาวางไว้บนตาชั่งและก็ท่านอุมัรอิบนุคอฏอบก็ถูกนำมาวางไว้บนตาชั่งอีกข้างหนึ่งแต่ปรากฏว่าตาชั่งของท่านอบูบักรนั้นมีน้ำหนักมากกว่า ตาชั่งของท่านอุมัรอิบนุคอฏอบฟะวุซินะอุมัรวะอุสมานุฟะรญะฮะอุมัรและหลังจากนั้นท่านอุมัรก็ถูกมานำถูกนำมาวางไว้บนตาชั่งอีกข้างหนึ่งและท่านอุสมานก็ถูกนำมาชั่งไว้บนตาชั่งอีกด้านหนึ่งแต่ปรากฏว่าท่านอุมัรอิบนุคอฏอบมีน้ำหนักมากกว่าท่านอุสมานอิบนุอัฟฟานฉะนั้นในหะดีษบทนี้เนี่ยทำให้เรารู้ถึงลำดับ ลำดับความเหมาะสมและตำแหน่งหรือระยะเวลาในการที่จะเป็นคอลีฟะห์ของซอฮาบะห์ทั้งสามท่านของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตามรายงานหะดีษบอกว่าซุมมะรุฟิอันมีซานและหลังจากนั้นตาชั่งนั้นก็ถูกยกขึ้นไปบนฟากฟ้าฟะรออัยนัลกะรอฮียะตะฟีวะจฮิรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพอท่านอบีบักรพูดจบเท่านั้นแหละ บรรดาซอฮาบะห์บอกว่าท่านอบีบักรบอกว่าฟะรออัยนะพวกเรานะหมายถึงซอฮาบะห์เห็น ใบหน้าของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเห็นอะไรพี่น้องเห็นความไม่สบายใจบนใบหน้าของท่านรอซูลตอนไหนตอนที่บอกว่าพอชั่งท่านอุมัรกับท่านอุสมานเสร็จแล้วเนี่ยตาชั่งถูกยกขึ้นไปเนี่ยท่านรอซูลแสดงสีหน้าที่แสดงถึงความวิตกกังวลแปลว่าราวกับว่าท่านรอซูลมีความไม่สบายใจจากสิ่งที่ได้ยินตอนที่บอกว่าตาชั่งนั้นถูกยกขึ้นไปหลังจากที่ชั่งท่านอุมัรและท่านอุสมานเรียบร้อยแล้วเพราะอะไรพี่น้องเพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทราบถึงความหมายของการที่ตาชั่งนั้นถูกยกขึ้นไปบนฟากฟ้าเพราะอะไรครับเพราะในยุคหลังจากที่ท่านอุมัรอิบนุคอฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุขึ้นเป็นคอลีฟะห์แล้วจะเกิดฟิตนะห์จะเกิดความวุ่นวายจะเกิดความเลวร้ายเกิดขึ้นในยุคสมัยนั้นและหลังจากนั้นฉะนั้นในหะดีษบทนี้ทำให้เรารู้ถึงอะไรทำให้เรารู้ถึงความเหมาะสมและสิทธิและลำดับในการเป็นคอลีฟะห์ของซอฮาบะห์ทั้งสามท่าน ต่อจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพอท่านรอซูลเสียชีวิตไปแล้วคนที่มีสิทธิ์คนแรกคือท่านอบูบักรตามมาด้วยท่านอุมัรตามมาด้วยท่านอุสมานอิบนุอัฟฟานรอฎิยัลลอฮุอันฮุมนั่นเองฉะนั้นนี่จึงเป็นหลักฐานที่ยืนยันถึงความเหมาะสมและสิทธิและลำดับนะครับในการเป็นคอลีฟะห์ของซอฮาบะห์ทั้งสามท่านของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม